สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสาธิตการทำน้ำปูนะคะ อุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมก็มีหนึ่งครก เอาไว้ตำปูนะคะ เขียงมีด ผ้าขาวบาง ชาม แล้วก็ นี่ค่ะ อุปกรณ์ ส่วนผสมของของการทำน้ำปูนะคะ ก็จะมีปูนาค่ะ ปูนาสิบโลล้างให้สะอาดนะคะ ตะไคร้ทั้งต้นและใบสิบต้น ใบข่าห้าใบ ขมิ้นสองขีด แล้วก็น้ำสะอาดนะสามลิตร ขั้นตอนการทำก็คือ หั่นขมิ้น หั่นให้เป็นท่อนสั้นๆนะคะ ใส่ลงไปในในปูนา ใบข่า หั่นเป็นท่อนสั้นๆ ตะไคร้ หั่นไป ใส่ลงไป น้ำปูนาพร้อมกับสมุนไพรที่เราหั่น ใส่ในครก ตำ ตำให้ละเอียดเลยนะคะ ขั้นตอนการตำอาจต้องใช้เวลานิดนึงตำละเอียดแล้วนะคะ ก็เทใส่ผ้าขาวบางเลย ใส่น้ำสะอาดนิดนึงเดี๋ยวจะกรองอีกรอบนึง ปูนาสิบโลนะคะ เวลาเรานำมาทำน้ำปู ก็จะได้ประมาณหนึ่งกิโล น้ำที่เราเตรียมไว้สามลิตรนะคะ เราก็จะมาใช้ให้หมดเลยนะคะ ใช้ให้หมดทั้งสามลิตรเลย นี่ค่ะ เราก็จะได้น้ำปู แต่ยังไม่ได้เอาไปต้มนะคะ ต้องเก็บไว้หนึ่งคืนก่อน ต้องหาอะไรมาปิดฝาไว้ ทิ้งไว้หนึ่งคืน แล้วพรุ่งนี้เราค่อยมาต้มปูกันนะคะ แต่มาดูน้ำปูที่เราเก็บไว้เมื่อวานนะคะ ผ่านไปหนึ่งคืน นี่หน้าตามันจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราก็จะไปต้มกันนะคะ อ่าจะมาดูวิธีการต้มกันนะ นี่อุปกรณ์ ค่อยๆเทลงไป อ่ะเรามาดูหม้อน้ำปูกันนะคะ นี่เดือดละ แล้วก็คนค่ะ รอต่อไปเรื่อยๆ รอให้มันข้นกว่านี้ก่อน แล้วเราค่อยปรุงรสกันค่ะ ระหว่างรอเราก็จะไปเตรียมเครื่องปรุงกันนะคะ ค่ะ ต่อไปเราจะมาเตรียมขั้นตอนของส่วนผสมหรือว่าเครื่องปรุงกันนะคะ ก็จะมีตะไคร้ซอยละเอียด แล้วก็ตำให้ละเอียดนะคะ ข่า แล้วก็กระเทียม เกลือ พริกป่น เราจะหั่นตะไคร้นะคะ ตำให้ละเอียดนะคะ กะได้ประมาณหนึ่งช้อนแกง หนึ่งช้อนแกง อ่า ได้แล้วนะคะ หนึ่งช้อน หนึ่งช้อนแกง ต่อไปก็กระเทียม ใส่เพื่อดับกลิ่นคาวนะคะ บางคนเขาก็ไม่ชอบใส่ บางสูตรเขาก็จะใส่แค่พริกกับเกลือเท่านั้น แต่สูตรนี้เน้นสมุนไพรเยอะหน่อยนะคะ เพื่อความหอม กระเทียม หนึ่งช้อนแกง ต่อไปเป็นข่า กะได้ประมาณหนึ่งช้อนแกง ต้องตำให้ละเอียด ข่าหนึ่งช้อนแกงนะคะ ส่วนผสมเครื่องปรุงทุกอย่างพร้อม นี่ค่ะ สวยงาม เดี๋ยวเราจะไปปรุงกันเลยนะคะ น้ำปูของเราพร้อมแล้วค่ะ อ่า มาดูหม้อน้ำปูกันนะคะ นี่ เริ่มจะข้นเหนียวได้ที่ละ สังเกตดูนะคะเนี่ย นี่ เราก็จะใส่เครื่องปรุงลงไป นี่ค่ะ เครื่องปรุง จะใส่ลงไปแล้วนะคะ ค่ะ เกลือ พริกป่นอันนี้น้อย เดี๋ยวค่อยชิม ตะไคร้ ก็ กระเทียมค่ะ คนให้เข้ากัน เดี๋ยวค่อยชิมรสชาติดูนะคะว่าจะมี เกลือมีพริกมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวรอข้นนิดนึงแล้วก็ แล้วก็ยกลงนะคะ ทิ้งไว้สักครู่ อ่า น้ำปูของเราก็สำเร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ ยกลงทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ แล้วตักใส่กระปุกกัน ค่ะหลังจากเรายกหม้อน้ำปูลงจากเตาแล้วนะคะ ทิ้งไว้ประมาณสิบนาที เราก็จะมาตักน้ำปูใส่กระปุกกันค่ะ ปูสิบกิโลก็จะได้น้ำปูประมาณหนึ่งกิโลนะคะ นี่ค่ะน้ำปูมีลักษณะโคตรเหนียว ต้องรอให้เย็นกว่านี้นะคะ ถึงจะ เหนียวกว่านี้ นี่ค่ะน้ำปูที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ดิฉันกัลยากรคนสูง นักศึกษาวิทยาลัยชุมชนน่าน ขอจบการนำเสนอ การทำน้ำปูโดยภูมิปัญญาชาวบ้านแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ